ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ มีเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราจำเป็นทุกคน ที่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องศรัทธานั่นก็คือเรื่องราวของวันกิยามะฮ์ ซึ่งวันกิยามะฮ์นั้น มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญต่อพวกเรามาก และหลายๆเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้มนุษย์นั้นอยู่ในสภาพที่ตกใจ และสะพรึงกลัวต่อเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายะมะตะเรานะฮาตัซฮาลุกุลลุมุรดิอะตินอัมมาอัรฎอะตอัลลอฮฺบอกว่าวันนั้นจะเป็นวันที่พวกเจ้า เป็นวันที่เจ้าจะเห็นว่าคนที่ให้นมลูกนั้นนางลืมที่จะให้นมลูกน้อยของนาง วะตะดะอุกุลลุซาติฮัมลินฮัมละฮาและสตรีที่ท้องที่ตั้งครรภ์นั้นนางจะคลอดลูกออกมาโดยที่นางไม่รู้ตัววะตะรนาซะสุการอและเจ้าจะเห็นว่ามนุษย์ในวันนั้นพวกเขาอยู่ในสภาพที่มึนเมาวะมาฮุมบิสุการอแต่พวกเขาไม่ได้มึนเมาแต่อย่างใดวะลากินนะอาซาบัลลอฮิชะดีดแต่ถ้าว่าการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการลงโทษที่รุนแรงฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือสภาพของวันกิยามะฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเล่าให้พวกเราฟังไว้ในอัลกุรอานฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้เราทุกคนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะพบกับวันกิยามะฮ์ ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านรอซูลได้บอกให้พวกเรารู้ถึงสัญญาณต่างๆซึ่งสัญญาณเหล่านั้นเมื่อใดก็ตามที่สัญญาณเหล่านั้นเกิดขึ้นแปลว่าวันกิยามะฮ์ใกล้ที่จะเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นในสัญญาณที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเราทราบนั้นเป็นการตอกย้ำให้พวกเรารู้ว่านั่นคือสัญญาณหนึ่งของการเป็นนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสัญญาณต่างๆเหล่านั้นมีหลายต่อหลายสัญญาณด้วยกันที่ท่านรอซูลได้บอกถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้และมันก็ตรงตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้และอัลลอฮฺตะอาลายังได้เตือนพวกเราในอัลกุรอานซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้บอกว่าฟะฮัลยันซุรูนะอิลลัสซาอะอันตะตียฮุมบักตะตัน ฟะกัดจาอะอัชรอตุฮาอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าดังนั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์พวกเขาไม่ได้รอคอยสิ่งใด ยกเว้นเสียแต่รอคอยวันกิยามะฮ์ซึ่งวันกิยามะฮ์จะมาหาพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัวและแท้จริงสัญญาณของวันกิยามะฮ์นั้นได้มาอย่างพวกเขาแล้วและอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวไว้อีกว่าอิกตะรบะลินนาซิฮิซาบุฮุมวะฮุมฟีฆอฟละติมมุอริดูนอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวันแห่งการพิพากษามนุษย์นั้นใกล้เข้ามาแล้วแต่มนุษย์ยังคงอยู่ในการละเลยยังหลงลืมยังเผลอไผลและยังผินหลังอยู่ฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกพวกเราได้แจ้งให้พวกเรารู้ถึงสัญญาณต่างๆเหล่านั้นฉะนั้นเมื่อสัญญาณต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นแปลว่าวันแห่งการตัดสินวันกิยามะฮ์ใกล้จะเกิดขึ้นเต็มที่แล้วและนี่แหละคือเป็นเรื่องที่ยืนยันถึงดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ยืนยันว่าสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดออกมานั้นไม่ใช่เป็นการพูดตามอารมณ์แต่เป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาหากแต่ว่านั่นเป็นวะฮีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักฐานยืนยันที่รู้ว่าวะฮีบัญชาของอัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ได้มีเพียงแค่อัลกุรอานเพียงอย่างเดียวแต่สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดได้ทำไว้เป็นแบบอย่างนั่นก็เป็นวะฮีอีกประการหนึ่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับดังนั้นสัญญาณของวันกิยามะฮ์แบ่งออกเป็นสองจำพวกหลักๆด้วยกันประการที่หนึ่งคือสัญญาณเล็กและสัญญาณเล็กนี้นั้นมีอยู่3ประการประการแรกนั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามะฮ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตและจบสิ้นไปแล้วดังเช่นการที่ดวงจันทร์นั้นถูกผ่าออกเป็นสองซีกพอครั้งหนึ่งในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกมุชริกีนถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหากว่าเจ้าเป็นนบีที่มาจากอัลลอฮ์จริงไหนเจ้าลองทำให้ดวงจันทร์เนี่ยแยกออกเป็นสองส่วนหน่อยและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงใช้มือของท่านรอซูลผ่าดวงจันทร์และดวงจันทร์ก็ได้แยกออกเป็นสองซีกดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าอิกตะรบะติสซาอะห์วันชักกัลกอมัรวันกิยามะฮ์ใกล้มาแล้วและดวงจันทร์ก็แยกออกเป็นสองซีกแล้วและหนึ่งในนั้นของสัญญาณของวันกิยามะฮ์นั่นก็คือการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีและการเสียชีวิตของท่านนบี และหลังจากนั้นยังมีการพิชิตบัยตุลมักดิสนั่นก็คือพิชิตปาเลสไตน์ในสมัยก่อนและยังเกิดเหตุการณ์โรคระบาดอย่างรุนแรงในดินในเมืองเมืองหนึ่งที่อันวาสที่ตั้งอยู่ในปาเลสไตน์หลังจากที่มุสลิมได้ทำการพิชิตบัยตุลมักดิสเรียบร้อยแล้วและในเหตุการณ์นั้นฆ่าชีวิตบรรดาผู้ศรัทธาไปราวๆ 25,000 กว่าคนประการที่สองคือสัญญาณวันกิยามะฮ์เป็นสัญญาณเล็กที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตและยังคงเกิดขึ้น ในปัจจุบันและยังคงมีมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันประการที่หนึ่งนั่นก็คือการที่คนจะตายโดยเฉียบพลันประการที่สองแผ่นดินไหวจะไหวอย่างมากเมื่อใกล้ถึงวันกิยามะฮ์ประการที่สามเรื่องของดอกเบี้ยจะเป็นที่แพร่หลายประการที่สี่จะเกิดคนกลุ่มคนอ้างตนว่าเป็นนบีและยังมีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งครั้งที่ญิบรีลอะลัยฮิสสลามจำแลงกายมาในรูปกายของมนุษย์มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามท่านรอซูลถึงคำถามหลายประการถามถึงหลักการอิสลามถามถึงหลักการอีมานถามถึงหลักอิห์ซานและก็ถามว่าวันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นเมื่อใดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบญิบรีลไปบอกว่ามันมัสอูลุอันฮาบิอาลัมมินัสซาอิลคนที่ถูกถามและคนที่ถามก็รู้ไม่ต่างกันหรอกแปลว่าทั้งญิบรีลเองและท่านรอซูลเองก็ไม่รู้ว่าวันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นเมื่อใดเมื่อนั้นญิบรีลอะลัยฮิสสลามจึงถามท่านรอซูลบอกว่าฟะอัคบิรนีอันอามาราติฮาดังนั้นบอกฉันหน่อยมุฮัมมัดว่าสัญญาณของวันกิยามะฮ์มีอะไรบ้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวบอกว่าอันตะลิดัลอามะตุร็อบบะตะฮาประการแรกนั่นก็คือการที่ทาสหญิงจะคลอดลูกออกมาเป็นนายหมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่าผู้หญิงธรรมดานี่แหละเมื่อนางคลอดลูกออกมาแล้วพอลูกของนางโตมาศาสนาสอนว่าลูกจะต้องดูแลแม่ลูกจะต้องปฏิบัติแม่ลูกจะต้องให้เกียรติแม่พูดจาดีๆแก่แม่อย่าขับไล่อย่าด่าว่าแม่ ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าพอลูกโตขึ้นมาลูกกลับดุด่าแม่ลูกกลับขับไล่แม่พูดจาให้ร้ายแม่ดูถูกเหยียดหยามแม่ประหนึ่งเหมือนกับลูกเป็นนายของแม่ฉะนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆและนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะฮ์และท่านรอซูลก็บอกว่าอันตอรัลฮุฟาตและเจ้าจะได้เห็นว่าอัลฮุฟาตคือคนที่ไม่ได้สวมใส่รองเท้าอัลอุราตอัลอาละคือคนที่ยากจนคือคนที่ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ริอาอัชชาคนเหล่านั้นเป็นคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเมื่อใกล้วันกิยามะฮ์ยะตะตอวะลูนฟิลบุญญานพวกเขาจะแข่งกันในการสร้างตึกสูงๆคนเหล่านี้คือใครพี่น้องคือคนอาหรับคือคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้รู้ไว้ในหะดีษบทนี้แล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจริงและตามที่ท่านรอซูลได้บอกและก็ยังมีอยู่มากขึ้นในแต่ละวันมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะมินอัชรอติสซาอะห์อันยุรฟะอัลอิลมุท่านรอซูลบอกว่าส่วนหนึ่งจากสัญญาณของวันกิยามะฮ์นั่นก็คือความรู้จะถูกยกกลับไป แปลว่าอะไรแปลว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้คนที่มีความรู้นั้นตายหรือเสียชีวิตเมื่อความรู้ถูกยกไปแล้วยะบุตัลญะฮลุเมื่อนั้นจะมีแต่ความโง่เขลาวะยุชรบัลคัมรุเมื่อนั้นคนจะดื่มสุราวะยัซฮารัซซินาและเมื่อนั้นการทำซินาการผิดประเวณีจะเป็นการกระทำอย่างแพร่หลายและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้อีกว่าอินนะมินอัชรอติสซาอะห์ส่วนหนึ่งจากสัญญาณของวันกิยามะฮ์อัลฟุฮชะวัตตะฟะฮุชนั่นก็คือคนจะพูดจะกระทำในสิ่งที่น่ารังเกียจในสิ่งที่ลามกวะกอตีอะตัลอารฮามผู้คนจะตัดญาติขาดมิตรจะตัดสัมพันธ์เครือญาติกันวะติมานัลคออินคนที่คดโกงจะได้รับความไว้วางใจวะตะควีนันอามีนแต่คนที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่คดโกงและครั้งหนึ่งมีอาหรับชนบทได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงสัญญาณของวันกิยามะฮ์ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบไปบอกว่าอิดาดุยอะตินอามานะฟันตะดิริสซาอะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อไรที่ความรับผิดชอบถูกละทิ้งแปลว่าเมื่อคนไม่ได้รักษาหน้าที่ที่เขาได้รับผิดชอบอย่างสมบูรณ์เมื่อนั้นจงรอวันกิยามะฮ์ได้เลยอาหรับชนบทคนนั้นถามท่านรอซูลตอบบอกว่าไกฟะอิฎออะตุฮะยารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลแล้วเราจะละทิ้งต่อหน้าที่ของเรานั้นเป็นแบบไหนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบบอกว่าอิดาอุสนิดัลอัมรุอิลาฆอยริอะฮลิฮิฟันตะดิริสซาอะห์เมื่อไรก็ตามที่งานงานหนึ่ง แต่งตั้งคนคนหนึ่งให้รับผิดชอบในงานนั้นซึ่งคนคนนั้นไม่มีความเหมาะสมที่จะสามารถรักษาหรือรับผิดชอบในงานนั้นได้ท่านรอซูลบอกเมื่อนั้นจงรอคอยวันกิยามะฮ์ประการที่สามนั่นก็คือสัญญาณเล็กที่ยังไม่เกิดขึ้นดังตัวอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในหะดีษหลายต่อหลายบทไม่ว่าจะเป็นนครหรือดินแดนปาเลสไตน์เมืองปาเลสไตน์ในปัจจุบันท่านรอซูลบอกใกล้วันกิยามะฮ์เมืองปาเลสไตน์จะเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยจำนวนมากและจะเป็นเมืองที่ได้รับการพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองและเมื่อใดที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนครมะดีนะห์ในปัจจุบันจะถูกทิ้งร้างจนกระทั่งว่าสุนัขจะเข้ามาปัสสาวะตามรั้วของมัสยิดนบวีตามมิมบัรที่มัสยิดนบวีและหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ระหว่างมุสลิมและคริสเตียนณดินแดนชามและจะสิ้นสุดลงด้วยกับชัยชนะของบรรดาผู้ศรัทธาและหลังจากเกิดสงครามครั้งใหญ่นั้นมุสลิมจะพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลกรุงคอนสแตนติโนเปิลในปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศตุรกี และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้แล้วว่ากรุงคอนสแตนติโนเปิลจะได้รับการพิชิตถึง2ครั้งด้วยกันและประเทศตุรกีหรือกรุงคอนสแตนติโนเปิลนั้นเคยถูกพิชิตครั้งหนึ่งแล้วในศตวรรษที่14และจะถูกพิชิตอีกครั้งหนึ่งเมื่อก่อนถึงวันกิยามะฮ์และหลังจากที่มุสลิมได้พิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลเรียบร้อยแล้วจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ระหว่างมุสลิมและยิวจนกระทั่งว่ายิวจะไปแอบอยู่หลังต้นไม้หลบอยู่หลังก้อนหินและต้นไม้และก้อนหินในวันนั้นจะพูดขึ้นบอกว่ายามุสลิมฮาดายะฮูดีอุกตุลฮุมุสลิมเอ้ยยิวมันมาแอบอยู่หลังฉันมาฆ่ามันท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันและบอกเอาไว้และท่านรอซูลยังได้กล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าลาตะกูมุสซาอะฮ์ฮัตตายุกัลลิมัสซิบาอุลอินส์ท่านรอซูลบอกว่าวันกิยามะฮ์จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าสัตว์ดุร้ายจะสนทนาจะพูดกับมนุษย์หรือว่ายุกัลลิมัรรจุลอัซบะตุซอติฮีและอาวุธของเขาปลายแส้ของเขาจะพูดกับเจ้าของของมันวะชิรากุนะอะลีและรองเท้าของเขาจะพูดกับเจ้าของของมันวะยุคบิรฮูฟะคิซุฮูบิมาอะฮดะซะอะฮลุฮูบะอดะและต้นขาของเขาจะบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านกับเจ้าของกับผู้ชายคนนั้นเมื่อเขาเดินทางออกไปนอกบ้านโดยไม่อยู่บ้านพอเขากลับมาต้นขาของเขาจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของเขาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใกล้ถึงวันกิยามะฮ์และอีหม่านของเราจะไม่สมบูรณ์ตราบใดที่เรานั้นไม่ศรัทธาต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ประการที่สองนั่นคือสัญญาณที่สองคือสัญญาณใหญ่สองก่อนหน้านี้คือสัญญาณเล็กและนี่คือสัญญาณใหญ่มีหะดีษจากท่านฮุซัยฟะห์บินอุซัยดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าในขณะที่พวกเรากำลังนั่งสนทนากันนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินออกมาหาพวกเราและท่านรอซูลถามพวกเราบอกว่ามาตะซากะรูนพวกเจ้ากำลังพูดคุยกันเรื่องอะไรท่านบรรดาซอฮาบะห์บอกว่านัซกุรุสซาอะห์พวกเรากำลังพูดกันถึงเรื่องของวันกิยามะฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวบอกว่าอินนะฮาลันตะกูมะฮัตตาตะเรานะกับละฮาอัชรอายาตท่านรอซูลบอกว่าวันกิยามะฮ์จะไม่เกิดขึ้น จนกว่าพวกเจ้าจะเห็น10สัญญาณดังต่อไปนี้ฟาซะกะรัดดุคอนและท่านรอซูลก็เอ่ยถึงกลุ่มหมอกควันที่จะปรากฏก่อนถึงวันกิยามะฮ์วัดดัจญาลและดัจญาลจะปรากฏตัววัดดาบะและสัตว์ชนิดหนึ่งที่ถูกเรียกว่าดาบะจะผุดออกมาจากใต้แผ่นดินที่นครมักกะฮ์ออกมาแล้วจะพูดและสนทนากับมนุษย์ในวันนั้นและมันจะทำสัญลักษณ์บนใบหน้าผู้ศรัทธาจนกระทั่งใบหน้าของเขามีรัศมี นั่นเป็นสัญลักษณ์ของการอีมานและมันจะทำสัญลักษณ์ไว้บนจมูกของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั่นเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ของคนที่ปฏิเสธศรัทธาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้อีกว่าวะตุลูอัชชัมซิมินมักริบิฮาและดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกวะนูซูลอีซาบะนิมารยัมและท่านนบีอีซาจะลงมาจากฟากฟ้าคือจะลงมาจากชั้นฟ้าชั้นที่สองเพราะท่านนบีอีซายังไม่เสียชีวิตวะยะยูจวะมะยูจและเมื่อยะยูจและมะยูจหลุดออกมาจากปราการที่ถูกปิดล้อมเอาไว้วะซะลาซะตะคุซูฟินและจะเกิดแผ่นดินสูบ3ครั้งด้วยกันคอสฟุนบินมัชริกเกิดแผ่นดินสูบครั้งแรกที่ทางทิศตะวันออกวะคอสฟุนบินมักริบและทางทิศตะวันตกวะคอสฟุนบิจาซีเราะตินอาหรับและครั้งที่3จะเกิดที่คาบสมุทรอาหรับวะอาคิรุซาลิกนารุนตัครุจุมินัลยามันตัตรุดุนนาสอิลามะฮชริฮิมและประการที่10ประการสุดท้ายไฟจะปะทุขึ้นมาที่ประเทศเยเมนและจะไล่ต้อนผู้คนไปยังทุ่งมะฮชัรท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือ10สัญญาณใหญ่และเมื่อใดก็ตามที่10สัญญาณไหนนี้สัญญาณหนึ่งสัญญาณใดเกิดขึ้นสัญญาณที่เหลือทั้ง9อย่างจะเกิดขึ้นและติดตามมาเลยทันทีเมื่อนั้นเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าวันกิยามะฮ์ใกล้จะเกิดขึ้นเต็มที่แล้วอวสานของโลกนี้ใกล้จะหมดลงแล้วและวันแห่งการพิพากษาที่มนุษย์จะต้องยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใกล้ถึงเต็มแก่แล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าลิยจซียัลลซีนะอาซาอูบิมาอามิลูเพื่อที่มนุษย์จะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาเคยปฏิบัติเอาไว้ในความชั่วต่างๆวะยัจซียัลลซีนะอัฮซานูบิลฮุสนาและเพื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาจะได้ตอบแทนบรรดาคนที่ทำคุณงามความดีเหล่านั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายอีกประการที่พี่น้องทั้งหลายจะต้องรู้เอาไว้นั่นก็คือเมื่อไรก็ตามที่สัญญาณใหญ่เหล่านั้น1ใน10อย่างเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อไรแปลว่าใครก็ตามที่ยังไม่เคยศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะศรัทธาณเวลานั้นการอีหม่านของเขาใช้ไม่ได้หรือใครก็ตามเมื่อเห็นสัญญาณใหญ่แล้วเขาจะกลับเนื้อกลับตัวณเวลานั้นการกลับเนื้อกลับตัวของเขาใช้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นการศรัทธาอันเนื่องมาจากสิ่งที่เขามองเห็นไม่ได้ศรัทธาต่อสิ่งที่เร้นลับเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าฮัลยันซุรูนะพวกเขาไม่ได้รอคอยอะไรเลยอิลลาอันตะติยะฮุมุลมะลาอิกะหรือเขารอคอยการมาของบรรดามาลาอิกะเอายะติยะร็อบบุกหรือเขารออัลลอฮฺตะอาลามาเอายะติยะบะดุอายาติร็อบบิกหรือเขารอคอยสัญญาณบางสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา ยะมะยะตีบะดุอายาติร็อบบิกวันนั้นคือวันกิยามะฮ์จะมีสัญญาณบางประการของอัลลอฮฺตะอาลามาในวันนั้นลายันฟะอุนัฟซันอีมานุฮาลัมตะกุนอามานัตมินกับเมื่อใดก็ตามที่สัญญาณใหญ่นั้นเกิดขึ้น การอีมานของคนที่ไม่เคยอีมานมาก่อนจะไม่เกิดประโยชน์เอากะซะบัตฟีอีมานิฮาคอยรอหรือเขาพยายามอยากจะให้ตัวเองมีอีมานเพิ่มขึ้นก็จะไม่เกิดประโยชน์เช่นเดียวกันฉะนั้นจะพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายเมื่อเรารู้เช่นนี้เราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องรู้ว่าวันเวลาของวันกิยามะฮ์เหลือไม่นานแล้วฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขการงานของเราเราจะต้องหันกลับมาสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันที่เราจะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับสัญญาณใหญ่10ประการนั้นสัญญาณแรกที่จะเกิดขึ้น นั่นก็คือการปรากฏตัวของดัจญาล ซึ่งไม่มีนบีคนใด ที่อัลลอฮฺตะอาลาแต่งตั้งมาให้เป็นนบีเว้นเสียแต่ว่าบรรดานบีเหล่านั้นจะเตือนประชาชาติของท่านให้ระวังฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นจากดัจญาล ดัจญาลเป็นมนุษย์ เป็นคนที่มาจากคนยิวมาจากยิวอัสบาฮานเป็นเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ในประเทศอิหร่านในปัจจุบันดัจญาลจะปรากฏตัวครั้งแรกจากเมืองคูรอซานและเมืองคูรอซานนี้ก็ตั้งอยู่ในประเทศอิหร่านในปัจจุบันพอดัจญาลปรากฏตัวจะมีคนยิวจากเมืองอัสบาฮานและจะมีพวกเติร์กและจะมีผู้หญิงคอยติดตามซึ่งคนยิวที่ติดตามดัจญาลเดินทางไปนั้นจะมีมากถึง 70,000 คนด้วยกันโดยที่บ่าของเขาจะมีผ้าที่พาดอยู่บนบ่าดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเอาไว้และดัจญาลจะเดินทางไปทั่วหน้าแผ่นดินนี้และมันจะเข้าไปทุกบ้านทุกเมืองเว้นเสียแต่สองเมืองเท่านั้นที่มันไม่สามารถจะเข้าได้นั่นก็คือนครมักกะฮ์และนครมะดีนะห์เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มาลาอิกะฮ์คอยเฝ้าทุกถนนหนทางตรอกซอกซอยของนครมะดีนะห์และนครมักกะฮ์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกเอาไว้ว่าไม่มีฟิตนะห์หรือความเสื่อมเสียหรือความเลวร้ายใดๆที่มันจะรุนแรงและมันจะหนักหนายิ่งไปกว่าฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นกับดัจญาลนับตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างท่านนบีอาดัมจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ดัจญาลสามารถที่จะกระทำได้มันเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ทั่วๆไปและมันทำให้สติปัญญาของมนุษย์นั้นตกตะลึงในสิ่งที่เขาเห็นจากการกระทำของดัจญาลดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าดัจญาลสามารถที่จะทำให้มนุษย์เห็นสวรรค์เห็นนรกดัจญาลสามารถที่จะทำให้มีทะเลเพลิงสามารถที่ทำให้มีทะเลเป็นแม่น้ำและมันสามารถที่จะทำให้มนุษย์เห็น อาหารมากมายก่ายกองเท่ากับภูเขาไม่ว่าจะเป็นขนมปังไม่ว่าจะเป็นเนื้อมันสามารถที่จะสั่งให้น้ำฝนตกลงมาตามคำสั่งของมันมันสามารถที่จะสั่งให้แผ่นดินงอกเงยต้นไม้ขึ้นมาและไม่ว่ามันจะเดินทางไปไหนจะมีขุมทรัพย์คอยวิ่งไล่ติดตามมันไปและมันจะเดินทางด้วยความรวดเร็วบนโลกใบนี้ประหนึ่งเหมือนกับก้อนเมฆที่มีลมพายุคอยพัดและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้บอกว่าละอานะอะละมุบิมามะอัดดัจญาลิมินฮุท่านรอซูลบอกว่าแท้ที่จริงฉันรู้ถึงสิ่งที่ดัจญาลมีเนี่ยดียิ่งกว่าสิ่งที่มันรู้ซะอีกและท่านรอซูลก็บอกมะอะฮูนะฮรานิยจริยานิอะฮัดุฮุมาเราะยันอัยนิมาอุนอับยัดท่านรอซูลบอกว่าดัจญาลมันจะสามารถทำให้มีน้ำสองสายได้แม่น้ำสองสายซึ่งน้ำสายหนึ่งที่มันทำนั้นคนจะเห็นว่ามันเป็นน้ำธรรมดาใสๆขาวๆวัลอาคารุยะเราะยันอัยนารุนจะอัยยัดในขณะที่น้ำอีกข้างหนึ่งที่มันทำขึ้นมานั้นเหมือนกับทะเลเพลิงเป็นไฟฟะอิมมาอัดรกันนะอะฮัดุนฟัลยะตินนะฮรัลลซียะราฮุนารอท่านรอซูลบอกหากว่าใครคนไหนที่เขามีชีวิตอยู่ทันวันนั้นเขาจะต้องเดินเข้าไปในน้ำที่เขามองเห็นว่ามันเป็นไฟ พอดัจญาลมันจะทดสอบมนุษย์ในวันนั้นมนุษย์ด้วยความกลัวจะวิ่งเข้าไปหาน้ำธรรมดาแต่ท่านรอซูลสอนว่าจะต้องเข้าไปในน้ำที่เจ้าเห็นว่ามันเป็นไฟวัลยุกมิดซุมมัลยุตอติรอซะฮูท่านรอซูลบอกเวลาที่เดินเข้าไปให้หลับตาแล้วก็ก้มศีรษะวะฟะยัชรับมินฮุฟะอินนะฮูมาอุนบาริดแล้วพอเข้าไปในน้ำนั้นแล้วให้กินน้ำในน้ำนั้นเพราะมันจะเป็นน้ำที่เย็นวะอินนัดดัจญาลมัมซูฮุนอัยนท่านรอซูลบอกดัจญาลตาของมันจะปิดอยู่ข้างหนึ่งอะลัยฮาฎฟะเราะตุนกอลีฎอจะมีเหมือนก้อนเนื้อมาปิดตาข้างนั้นมักตูบุนบัยนะไอดัยฮิกาเฟรระหว่างตาทั้งสองของมันจะถูกเขียนว่ากาเฟรแปลว่าผู้ปฏิเสธศรัทธายะกรออูฮูกุลลุมุมินินกาติบินวะฆอยริกาติบทุกคนที่มีอีมานเขาจะสามารถอ่านสิ่งที่อยู่บนหน้าผากของดัจญาลได้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่เขียนหนังสือได้อ่านหนังสือออกหรืออ่านหนังสือไม่ออกก็ตามและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้อีกว่าวะอินนะมินฟิตนะติฮิอัยยะกูลลิลอาราบีและส่วนหนึ่งจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นกับดัจญาลในวันนั้นดัจญาลมันจะกล่าวกับอาหรับชนบทคนหนึ่งบอกว่าอารอไอตะอินบะอัซตุกะอารอไอตะอินบะอัซตุละกะอะบากะวะอุมมะเจ้าจะว่ายังไงหากว่าข้าทำให้พ่อแม่ของเจ้าที่ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาอัตชฮะดุอันนีร็อบบุกเจ้าจะเชื่อไหมว่าข้าเป็นพระเจ้าของเจ้าฟะยะกูลุนะอัมอาหรับชนบทคนนั้นบอกว่าเชื่อสิครับเมื่อนั้นฟะยะตะมัสซะลุละฮูชัยฏอนานิฟีซูเราะติอบีฮิวะอุมมิฮิท่านรอซูลบอกเมื่อนั้นชัยฏอนสองตน จะจำแลงกายมาในรูปกายของบิดาและมารดาของผู้ชายคนนั้นฟายากูลานีและฟายากูลานีและเมื่อนั้นชัยฏอนสองตัวที่จำแลงกายในรูปของพ่อแม่ของผู้ชายคนนั้นก็จะพูดกับลูกเขาบอกว่ายาบุนัยยัตตะบิอฮุลูกของฉันเอ๋ยเจ้าจงปฏิบัติตามเขาฟาอินนะฮูร็อบบุกเพราะเขาคือพระเจ้าของเจ้าและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกเล่าถึงเหตุการณ์ของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีอีมานที่ดัจญาลเรียกมาแล้วก็ถามว่าเจ้าเชื่อไหมว่าข้าคือพระเจ้าของเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้นบอกไม่เชื่อพระเจ้าของฉันคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อนั้นดัจญาลก็สังหารเด็กผู้ชายคนนั้นเด็กหนุ่มคนนั้นโดยการผ่าเด็กหนุ่มคนนั้นออกเป็นสองซีกด้วยกับเลื่อย ทุมมะยะกูลแล้วเมื่อนั้น ดัจญาลก็กล่าวกับคนที่อยู่ในละแวกนั้นบอกว่าอุนซุรูอิลาอับดีฮาดาพวกเจ้าจงดูบ่าวของข้าคนนี้ฟะอินนีอับอะซฮูซุมมะยะซอะมุอันนะละฮูร็อบบันฆอยรีเดี๋ยวคอยดูฉันจะให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มาอ้างว่าเขามีพระเจ้าอื่นนอกจากฉันฟะยะบะอะซุฮุลลอฮุท่านรอซูลบอกเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำให้เด็กหนุ่มคนนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งวะยะกูลุละฮุลคบีษและเมื่อเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วดัจญาลก็ถามเด็กหนุ่มคนนั้นบอกว่ามัรร็อบบุกใครคือพระเจ้าของเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้นบอกว่าร็อบบีอัลลอฮ์พระเจ้าของข้าคืออัลลอฮ์วะอันตะอาดูวุลลอฮ์และเจ้าคือศัตรูของอัลลอฮ์อันตัดดัจญาลเจ้าคือดัจญาลวัลลอฮิมากุนตุกัตตุอะชัดดุบะซีเราะตันบิกะมินนีอัลยอมและเด็กหนุ่มคนนั้นก็บอกว่าฉันไม่เคยมั่นใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยมั่นใจว่าเจ้าคือดัจญาลคือความเลวร้ายคือฟิตนะห์ที่เลวร้ายจนกระทั่งว่าวันนี้ฉันได้เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ฉะนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อดัจญาลมาและดัจญาลจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้หลังจากที่มันออกมา40วัน1วันจะยาวเท่ากับ1ปีอีก1วันจะยาวเท่ากับ1เดือนวันที่3จะยาวเท่ากับ1สัปดาห์วันที่เหลือจาก40วันนั้นจะยาวเท่ากับวันธรรมดาที่พวกเราอาศัยกันอยู่นี้สรุปแล้วดัจญาลจะมีชีวิตและเดินทางบนโลกใบนี้ราวๆ1ปี2เดือนและก็อีก2สัปดาห์แล้วเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะส่งท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามลงมาจากฟากฟ้าและพอท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามลงมาแล้วท่านนบีอีสาจะทำการหักไม้กางเขนและก็ฆ่าสุกรแล้วก็จะติดตามดัจญาลจนกระทั่งว่าเดินทางไปทันดัจญาลที่หมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในประเทศปาเลสไตน์ในปัจจุบันที่ชื่อว่าบาบุลุดดินและเมื่อดัจญาลเห็นท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามตัวของมันจะละลายเหมือนกับเกลือที่มันละลายในแก้วน้ำและเมื่อนั้นท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามจะรีบเข้าไปที่ดัจญาลและก็ใช้หอกที่ท่านนบีอีสามีแทงที่ดัจญาลจนกระทั่งว่ามันตายด้วยกันน้ำมือของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือฟิตนะห์ที่เลวร้าย ฟิตนะห์ที่รุนแรงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราได้บอกให้พวกเรารู้ด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงสอนพวกเราและบอกให้พวกเรานั้นเวลาทุกครั้งที่เราละหมาดก่อนที่เราจะให้สลามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะไรอิดาตะชะฮะดะอะฮัดุกุมฟัลยัสตะอิซบิลลาห์มินอัรบะท่านรอซูลบอกเวลาที่เราอ่านตะชะฮุดก่อนสลามนั้นคือหลังจากที่เราศอลาวาตเรียบร้อยแล้วนั้นท่านรอซูลบอกจงขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากสี่อย่างต่อไปนี้ขออะไรพี่น้องอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดคุ้มครองข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษในนรกญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับรีให้พ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาติให้พ้นจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นในการมีชีวิตและเมื่อฉันตายวะมินชัรริฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลและให้พ้นจากความเลวร้ายของฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นกับดัจญาลโดยเถิดฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายท่านทั้งหลายเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลได้เตือนพวกเราไว้ฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าวันกิยามะฮฺใกล้เข้ามาแล้วและเมื่อเรารู้ว่าวันกิยามะฮฺใกล้เข้ามาแล้วเราถามตัวเราสิครับว่าวันนี้เราได้เตรียมตัวของเรายังไงเราเตรียมตัวของเราพร้อมหรือยังวันที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจงรู้ว่าอย่างเมื่อไรก็ตามที่ความตายมาถึงลูกกระเดือกเมื่อวิญญาณอยู่ที่ลูกกระเดือกของเราเมื่อมาลาอิกะฮ์มาดึงวิญญาณของเราแปลว่าเวลานั้นเราจะไม่สามารถกลับเนื้อกลับตัวได้แล้วฉะนั้นวันนี้เรายังมีโอกาสเรายังมีลมหายใจเรายังมีกำลังเรายังมีความสามารถยังมีสุขภาพที่แข็งแรงจงรีบตักตวงคุณงามความดีก่อนที่ความตายจะมาถึงเราก่อนที่วันกิยามะฮฺจะเกิดขึ้นและเมื่อมันเกิดขึ้นความเสียใจลูกหลานของเราทรัพย์สมบัติที่เรามีมันจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรพวกเราได้